จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย
แม่ครับ เราถึงโรงพยาบาลแล้วครับ ผมว่าเรารีบเอาจดหมายใบนี้ไปให้คุณโรจน์กับคุณพา ทุกคนจะได้รู้ความจริงกัน ยาหยี สิอ่านให้มันจบครบทุกบรรทัดเลยบอก
เอ้าก็มันเหลือเสืออีหลีเดยวหนูโตจะเห็นเขาเสืออีหลีติว่าเทียนเป็นลูกของคุณประภากับคุณโหลด แล้วคุณเขมเนี่ยนะเป็นลูกของลุงบุญกอบกับป้าจงรักโอ้ยหัวสิระเบิดเจ้าขี้หยังดอก ขันมันเป็นอีหลี แสดงว่า สองคนนั่นน่ะสลับโตกันตั้งแต่หน่อยๆแล้วแม่นบอก
ก็คงสิสลับโตกันตอนมือคลอดนั่นแหละ เฮ้ย ตัวจื้อได้วะ คุณเขมกับเทียนเนี่ย เกิดมือเดียวกัน ตอนที่คุณพาคลอดเฮาสองคนอยู่ในเหตุการณ์ไหม
บ้า เฮาฆ่าแต่แลนเหล่นอยู่บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ โอ้ยก็เลยบ่หูเรื่องนำเขาซ้ำคันแม่นหูจังซี่นะเฮาสิไปแอบเบิ่งยาสีนวลเฮ็ดคอร์ดให้คุณประภา
ย่าศรีนวล ทำคลอด
ใช่ค่ะแม่แวว ย่าสีนวลเป็นคนทำคลอดให้คุณประภาค่ะ อ๋อย่าสีนวลเป็นแม่ของลุงบุญกอบแล้วก็เป็นแม่ผัวของป้าจงรักไงคะ
จงรัก
มึงไม่มีโอกาส นี่อีแววกูบอกให้มึงปล่อยไง
อีจงรัก อีจงรักเอาคุณหนูคืนมา เอาคุณหนูของกูคืนมา
แม่ครับ แม่จำเหตุการณ์ได้แล้วใช่ไหมครับ
จำได้แล้ว คุณหนูของแววมีปานแดงที่หน้าอก
อ๋อ ก็ย้อนจังสี่ไง แม่แววก็เลยเอิ่นเทียนว่าคุณหนูคุณหนูอะนะ ที่จริงแม่แววก็บอกความจริงแล้วดิแต่พวกเขาบ่ฮู้อะแล้วแม่แววก็พยายามบอกตลอดว่าเทียนมันเป็นคุณหนูอีหลี แม่แววคะ แล้วคุณหนูของแม่แวว ไปอยู่กับป้าจงรักได้ยังไงคะ
คุณหนูถูกขโมยไป อีจงรักอีสารเลว มันขโมยคุณหนูไปอะ แล้วมันก็
มันก็อะไรคะแม่แวว แม่แวว แม่แววแม่แววแม่แววใจเย็นๆนะคะ
อีจงรัก อีสารเลว มันทำอะ
ป้าจงรักทำอะไรครับ
อีจงรัก อีจงรักมันขโมยคุณหนูไป อีจงรักมันคืออีชาติชั่ว อีจงรัก มันเป็นคนทำให้คุณแสงต้องตาย
ฮะ ป้าจงรักขโมยอีหนองเทียนไป แล้วก็ยังเป็นคนเฮ็ดให้ยาแสงตายอีกอะ
มันเป็นคนทำ
นบ ข้อมูลเนี่ย มันบ่มีในจดหมายได้นบ
รีบไปดีกว่า
เฮ้ย จดหมายปลิวไปแล้วอะ
จดหมายนั้นสำคัญต้องเฝ้าตามไปเอาไป
ทำหน้าให้มันดีๆเดี๋ยวได้ไหม บดยานอนหลับผสมน้ำมาหรือยัง ดีมาก น้องสาวสุดที่รักของพี่ มาช่วยกันเอายานอนหลับเนี่ย ใส่ลงไปในชานมไข่มุก
อย่าใส่เยอะนะพี่จงรัก ถ้าเรากะปริมาณผิด เราใส่ยานอนหลับเยอะเกินไปอ่ะ มันเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะพี่
โอ๊ย กูจะฆ่าไอเทียนมันต้องตายอยู่แล้วไหม อย่าพูดมากได้ไหมรีบทำ ตอนเด็กๆเนี่ย อีเทียนอ่ะ มันชอบให้กู กล่อมมันนอน <laughs> เทียนลูกรักของแม่ หลับให้สบายนะลูกแล้วก็ไม่ต้องตื่นมา เป็นเสี้ยนหนามชีวิตเขมจุฑา
คุณนายแสงข่อยย้านแล้ว แสง อย่ามาหลอกหลอนข่อยเลย คุณนายแสงข่อยย้าน ข่อยขอโทษ ข่อยย้าน คุณนายแสง ข่อยยอมแล้วข่อยขออโหสิต่อเจ้า
แม่สีนวล เธอเลี้ยงหลานฉันมาตั้ง20 กว่าปี เธอไม่รัก แล้วก็ไม่สงสารเทียนบูชาบ้างเลยเหรอ ไม่คิดเลยเหรอที่อยากจะให้เขากลับมาอยู่กับครอบครัวที่แท้จริงของเขาน่ะ
ข่อยหักอีหลา ข่อยเลี้ยงหลานเจ้าเบิ่งแย่งเป็นอย่างดี
เธอเลิกเห็นแก่ตัว เลิกขี้ขลาด แล้วก็ทำสิ่งที่มันถูกต้องซะ
ฮะ คุณนายแสง คุณนายแสงเอ๋ย เจ้าเว้ามาถือทุกข้อ ค่อยคอยยอมเบิดสุยาง เรื่องต่างๆเกิดขึ้นค่อยเห็นหูหวมเหตุดำ ค่อยมันคนขี้ขาดแถมเห็นแก่ตัวอีกซ้ำย้อนความหักหลานสายลาย จังขาดสติลืมตนใด ขาดคุณธรรมสิน้ำให้ ลืมนึกถึงจิตใจของผู้อื่น คือคนหลับบ่หูตื่น บ่มึนตาเบิ่งโลกกวาง ห่วงความโลภใส่แต่โต โอ้ยดีหนอ ที่แท้ข่อยเองกะสัว บ่ต่างอีจงหลักน้อพี่น้องมองบ่เห็นผิดสอบสัวหรือดี เทียนบูชาเอ๋ยอย่าเว้าจากใจอีหลี ความหักของยาหลานนี้คือหักบริสุทธิ์เด้อลา หักแบบสูดหัวใจหักสดใสคือดวงแก้ว อย่าทำเพื่อเข็มจุฑามาดนแล้ว ถึงเวลาเหตุเพื่อเทียนบูชา หลานของยา ย่าต้องพาอีหลากลับขึ้นสู่อ้อมอกพ่อแม่เจ้าให้หายเศร้าสวงใจ ละความลี้ลับสุขซ่อนไว้ปกปิดไว้ ได้เวลาเปิดเผยตน สิได้หายสับสนให้ทุกคนได้เห็นพร้อม ถึงเวลาทำในสิ่งที่ถูกต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริง สิ่งต้องแก้ให้ถูกหอม พร้อมสิยอมรับกรรม บ่ว่าผลลัพธ์ดีหรือชั่วร้ายสิขอน้อมรับเอา ละเทียนบูชาเอ๋ย เจ้าบ่แม่นหลานแท้ๆแต่ยากะหักผูกพันหลาย เปรียบคือสายเน้นเกี่ยวกันแต่ถึงฟ้า ได้เวลา ย่าจำต้องสดใสให้หลานเทียนกลับไปสู่ครอบครัว พ่อกับแม่ สิเป็นจังใดก็ตามแต่ ย่าสิขอสดใส กรรมทำไว้ คู่สู่แนว โอ้ ยเทียนบูชา เอ่ย คุณนายแสง ข่อยพร้อมแล้ว ข่อยพร้อมแล้วที่สิเว้าความจริงให้สุคนฟัง คุณลังสิโรด คุณประภาชาย ย่าพร้อมแล้ว